use no but i don't have anything to wear still 30 kilo 30 kilo luggage from town 30 kilo is not enough i can't take everything i want at night we want to go shopping yeah <laughs> <Ooh>. <laughs> can we go shopping เราไปสว b ตโชว e อิงเบบี้เรา o ะไปที่คอฟเฟสต์นัมมันเป็ s ถ o นช i อปปกแล้วชุดนี้ที่ตาใส่นะคะก็จะเป็นสไตล์เราเลยนะคะคลงกอะไรที่แบบว่าเสื้อผ้าบอะไบบเข้ารูปเล็กๆใส่ยักยากนะ I'm supposed to wear something that easy to take off and on yeah but I just doesn't care I don't care at all I'm wearing this let's see how am I gonna survive today but วั Yay! นนี้เราก็มาถึงย่าน c u s t e m ใช่ไหมอืมคือ e u s t o m almost almost yeah whatever อันนี้ก็จะเป็นย่านช้อปปิ้งของเรานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่นี่มีร้านอะไรกันบ้างให้เราซื้อเราช้อปแบ่พูดว่บเ,เราซื้อเยอะจริงๆก็ไม่ได้มีเงินมากขนาดนั้น <G ül>

To Crack the nut. Oh, yeah, yeah, you yeah. You put yeah. it in the mouth. This is no knack. No, noose. Noose knacker. Knacker. Mm -hmm. Noose knack. knacker. Yeah, good, good, good. Noose knacker. <laughs> Fancy area over here. Jew yeah. Jewelry store. Yay! Yay, this one getting old. No, no, no. เราก็แบบหลายๆร้านคือเสื้อผ้าสวยมากถ้าเป็นที่ไทยไอตาน่าจะแบบเสียตังค์เยอะมากๆไปแล้วเพราะเป็นพวกเสื้อผ้าที่แบบพอมีราคาเสื้อผ้าแพงๆเสื้อผ้าดีๆถ้าเป็นที่ไทยก็คงจะซื้อเอาไว้ออกงานเอาไว้ใส่แบบทํางานสวยๆแต่ว่าอยู่ที่นี่ไอตาก็คงไม่ได้ซื้อแบบแพงๆเพราะว่าเสื้อผ้าแพงๆอะ่ะมันจะชอบแบบ ต้องซักมืออ่ะแล้วเราไม่อยากต้องมานั่งซักมืออะไรก็เลยได้แต่เดินดูนะคะอาจจะยังไม่ได้ซื้ออะไรที่แบบเป็นแบรนด์แพงๆแต่ว่าไถแเก็บของเราก็คืออยู่แล้วนะคะเช้นเอ็มอยู่แล้วอะไรประมาณนั้นไครมาอะไรนี้อยู่แล้วเดี๋ยวพาไปดูก็จะเป็นแบรนด์ที่แบบราคาไม่แพงมากแล้วก็ซักเครื่องได้โอเค what's next We going to Primark Primark Yeah three cheap one affordable and big This is good. So basic baby. This is good. <laughs> okay. I'm gonna try this for sure because it's pink and I like it so much and let's see how much is it It's only 10 euro. Oh my god, oh my god. <laughs> mm. ไปทายหมากมาแล้วร้านใหญ่มากแต่ว่าแปลกใจที่ไม่ได้อะไรเลยได้มาแค่ชิ้นเดียวนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรบล็อกของเรายังไม่จบเรากําลังไปต่อคือประเด็นอะเห็นมันมีคนถือถุงผู้แสบเยอะมากต่อยมากแล้วแบบร้นานนี่ตรงไหนวะก็เลยบอกแฟนว่าเธอเซิร์ชให้หน่อยสิแล้วก็อยู่ไม่ไกลก็อ่ะเรากําลังจะไปกันจ้ามาดูกันว่าจะได้อะไรบ้างหรือเปล่าวันนี้ so cute calling my name wow. Also calling your name? Yeah. Are all of them calling your name? Yes. All of the stores. <laughs> must be, must my be name. really loud in here. They call so and so So, so, <laughs> <laughs> so and so Oh, you yeah. having something too? I have more stuff than you now. Yeah, oh my god. And I, I just have like asked like you, Are you going to shop today? And you said... No. <laughs> I didn't say like that. You said it like that? No. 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 And you act like, I'm just going out for your shopping day, baby. <laughs> i got two items i got this cute little one and the basic pants short pants got some some ooh. Ooh, some pink some purple there's so much i have so much on my arm oh, can't even okay. can't see it i have like 10 pieces i think i'm so <laughs> proud of you baby oh you buying me <laughs> i'll buy you dinner <laughs> ชอปปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านการที่เห็นว่าตัวกระเป๋าชอบทำไมบอกช้อปปิ้งเสร็จก็คือแฟนเอากระเป๋าเป้มาเราช้อปเสร็จแล้วก็ใส่กระเป๋าคือที่เนี่ยจริงๆเขาก็มีให้ถูกนะแต่ว่าเราก็ไม่ต้องรับก็ได้อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเรากลับบ้านกงินจา้าเดี๋ยวจะไปเปิดให้ดูว่าช้อปอะไรมบ้าง ลกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ <Aw. S 1> เหนื่อยมากก็ไปเดินห้งวันนะคะ oh. เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว,ว่าซื้ออะไรมาบ้างแต่ว่าเดี๋ยวขอ,ขอกินข้าวก่อนนะคะหิวมากยังไม่ได้กินข้าวเลยนะจ๊ะอยู่ที่นี่เนี่ยส่วนมากคนก็จะกินแบบขนมปังกันเยอะแต่วันนี้ตาขอทํากับข้าวแบบเป็นเมนูแบบเฮลตี้เฮลตี้หน่อยละกันเป็นสลัดทูน่าตอนแรกเ,เรก่าว่าจะทําเป็นยำทูน่าแซ่บแบบไทยแบบมันหยาดน้ำร้อนแตกแต่ว่าแบบพอนึกดูถ้าทํายำ แฟนก็กินด้วยไม่ได้เราจะทํากินคนเดียวมันก็กระไรอยู่เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเมนูแบบเมนูที่อร่อยกินง่ายทําง่ายแล้วก็ทําตามได้ง่ายๆและรักสุขภาพด้วยนะคะตัวนี้เป็นผักสลัดที่เขาจัดเป็นเซ็ตมาแล้วมันก็จะสะดวกมากๆเลยจายก็ซื้อมา2หอ่อเผื่อไม่พอ2คนนะคะแล้วก็จะมีผักบ้างนิดหน่อยที่เราจะใส่เพิ่มเช่นมะเขือเทศนะคะ bell p เ p อ e r อันนี้คืออะไร พริกหวานพริกหยวกไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเรียกว่าอะไรแล้วก็แตงกวานั่นเองแล้วก็ที่ขาดไปได้ทําสลัดทูน่าก็ต้องไม่ขาด ทูน่านั่นเองนะจ๊ะนอติลุสไลท์ทูน่าตัวนี้นะคะเขามี1 0ไขมันอิ่มตัวโซเดียมน้อยโปรตีนสูงมีโอเมก้า3แล้วก็ DHA <อ>แล้วก็ยังไม่ใส่ผงชูรสอีกด้วยนะคะมีทั้งแบบทูน่าสเต็กนะคะทูน่าจะเป็นก้อนๆอ,อร่อยแบบเต็มๆคำทูน่าแบบแซนวิชนะคะจะเป็นชิ้นเล็กๆที่ผ่านการยีมาแล้วแถบมีให้เลือกทงแบบน้ำแร่แถบคาดสีกระป๋องจะเป็นสีเทอร์คอยแล้วแบบในน้ำมันถั่วเหลืองนะคะแถบคาดกระป๋องจะเป็นสีเหลืองซึ่งวันนี้ตาเลือกเป็นตัว ทูน่าสเต็กในน้ำแร่นะคะซึ่งเป็นตัวที่ตาชอบมากเป็นคนชอบกินทูน่ามากสามารถครีเอทเมนูได้ง่ายแล้วก็หลากหลายเมนูมากเลยค่ะเขามี2แบบนะคะ80กรัมแล้วก็165กรัมใครชอบแบบไหนเนี่ยสามารถเลือกไปครีเอทเมนูแบบไอตาได้เลยค่ะเพราะนอติลุสไลท์ทูน่าเนี่ยเขาเอามาครีเอทเมนูได้หลากหลายนะคะอร่อยแล้วก็ยังมีประโยชน์อีกด้วยอีกทั้งยังเหมาะกับคนที่ดูแลรูปร่างอย่างไอตานะคะเอาละ เดี๋ยวจะมาโชว์ของที่ซื้อมาที่ใส่เต็มกระเป๋าเลยแล้วก็อีกถุงนึงนี่เดีย๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง<ม>คือรู้สึกว่าไปซื้อของอะได้ไม่เยอะเท่าที่เราคิดไว้เลยรู้สึกว่าได้น้อยกว่าที่คาดว่าแต่ก็ไม่รู้ว่าน้อยห่อยตามมันจะแบบว่าน้อยอยที่คนผู้ชมคิดหรือเปล่าเดี๋ยวให้คุณผู้ชมเมนบอกนะคะว่ามันน้อยหรือไม่น้อยแต่แบบเสื้อผ้าสไตล์ตา่างแต่ก็จะชอบแบบเซ็กซี่นหน่อยโชว์หุ่นนหน่อยเองตัวนี้ตัวนี้เคยตาเอามาจากไทยก็จะแบบ ชอบแบบเออให้มาดูมีวาวมีโค้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาอยู่เยอรมันนะทุกคนคือคนเยอรมันอย่างแฟนในตาเนี่ยชอบกินแบบขนมปังมากกินทุกมื้อมื้อเช้ากินกลางวันกินเย็นกินขนมปังเป็นมืออะไรที่กินได้ทุกวันแล้วแบบชีเชิญอะไรคือจะเต็มมากแต่ก็กินนะตาไม่ได้ติดแต่ก็เอนจอยรู้สึกว่ามันอร่อยดีแต่ว่าในบางทางในตาก็แบบเอออยากจะดูแลรูปร่างแต่ก็เลยแบบเอออย่างที่บอกพกมาเลยจะ้ะนี่เลยนอติลูสไลท์มาจากไทยแต่พกมาเยอะมาก เพราะว่าตาชอบกินทูน่ามากแล้วที่ตาชอบตัวนี้เพราะว่า n a u t i l u s Light เนี่ยเขาเป็นทูน่าที่ไม่ได้ไลท์แต่ไขมันแต่ว่าไลท์ไปจนถึกโซเดียมจ้าแล้วตอนนี้ n a u t i l u s Light เนี่ยเขาก็มีกิจกรรมดีๆด,ด้วยนะคะมีนุน่นรางวัลทุกสัปดาห์มูลคะ่ารวมกว่า400,000บาท ของรางวัลมีทั้ง Garmin Ven YouTube Plus นะคะมูลค่า15,390หหารอกิบาทหรืชชอ Give w a c h e r Super Sport มูลค่า2 0 0 0บาทแค่ซื้อนอติลูสไลท์ทูน่าแบบนี้นะคะ2กระป๋องก็จะได้1สิทธิ์ลุ้นรางวัลแล้วนำใบเสร็จนะคะไปลงทะเบียนที่ Line@ แอดนอติลูสทีเอชได้เลยตั้งแต่วันที่1งมิถุนายนจนถึง31กร,รกฎาคม6กเลยนะคะติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมในที่ Line@ แอดนอติลูสทีเอชหรือว่า f เฟซ o o ๊กนอติลูสไทยแลนด์ก็ได้ค่ะแล้วถ้าใครสนใจน una, อติลูสไลท์ ตามได้ง่ายๆนะคะที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำเซเว่นอีเลหรือช่องทางออนไลน์ของแบรนด์ได้เลยจ้าเอาละเดี๋ยวจะพาดูสภาพที่ดิฉันซื้อก็ไม่พ้นพวกเสื้อหมาเอ้ยอะไรโปร๊ๆอะไรโชว์รูปร่างเอ้ยนี่แบบชอบไม่มีคำว่าโปไปไมีแต่คำว่าโปดี ได้มาร้านนี้เป็นร้านที่แต่ชอบมากๆเลยนะคะชื่อแบรนด์ว่า Urban o u t f t t t r r ซึ่งเป็นแบรนด์ไม่มีในไทยแต่ก็แบบชอบสไตล์ร้านนี้มาก <S <S ไอที่เห็นกรองนั้นของแฟนนะ <S <S ได้ที่ได้มาก็จะเป็นเดรสตัวนี้นะคะน่ารักมา,มากๆตอนแรกดูแบบคือลายสกอตอะไรอย่างเงี้ยไอ้ตทีมไม่ค่อยได้ใส่อลายตารางอะ่ะก็ออยังแบบมันจะน่ารักเพราะวะ่าแต่รู้สึกว่ามันทรงมันน่ารักดีก็เลยได้มานะคะแล้วก็ใส่แล้วมันน่ารักมากไอ้ตาใส่ได้ทั้งไซส์ XS แล้วก็ไซส์ S นะคะแต่ว่าตาเอาเป็นไซส์ S มาต่อไปตัวนี้นะคะจะเป็นกางเกงขาย,ยาวจะเป็นทรงแบบ าเรียกอะไรคะตรงในตาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันได้มาเป็นไซส์ S แต่ว่าจริงๆไซส์ S ตัวนีน้ค่อนข้างใหญ่แต่ว่ามันไม่มี XS แล้วแต่แตาชอบทรงนี้มากมันเป็นเอวต่ำนะคะทุกคนแต่ชอบมากๆที่แบบตรงขามันมีลายมังกรมังกรคือแบบมันซาชอบแบบชอบเสื้อผ้าแบบ,แบบสไตล์แบบซาๆถัดไปได้มาจากคูแลนด์แบร์นะคะคูแลนด์แบร์ก็เป็นแบรนด์ที่มีในไทยนะจ๊ะก็ได้เป็นเดรสน่ารักสดใสสีโจมตัวนี้นะคะแบบซัมเมอร์จุดๆนะคะแล้วก็กางเกงค่ะซางกางเกงยีนส์ซาแงไม่แบบเบสิกมากใ เป็นไซส์34แต่ปกติเวลาใจอยู่ไทยตาจะใส่36แต่มาอยู่นี่ตจใส่ไซส์34นะคะแล้วก็จะพูนแบร์เหมือนกันเป็นไซส์เดียวนะคะน่ารักดีนะคะแต่งจริงใส่เดีดยนีย้เราซื้อแบบตามตลาดบ้านเราก็ได้200-300ก็คือแบบบั๊กที่มันต่อมาจะเป็นพวกที่ได้มาจากไพร m ม,มาร์ทนะคะซึ่งไพร m ม,มาร์ทเนี่ยเป็นอะไรที่แบบตอนเคยมาที่เบอร์ลินอะ่ะเคยไปซื้อแล้วก็ได้แบบของไปเยอะมากแล้วชอบมากรู้สึกว่าเสื้อผ้ามันมีความเป็นวัยรุ่นราคามันถูกด้วยนะคะไปมาสองสาขา ได้มาไม่เยอะเลยแล้วก็ได้แต่แบบเบสิกงงมากว่าไม่มีอันไหนไม่ค่อยมีอันไหนที่ถูกใจเอองงเหมือนกันนะคะอันนี้ได้มาเป็นกางเกงแบบเอาไว้ใส่เล่นอยู่บ้านนะคะด้วยความที่มันถูกเราก็แบบเออซื้อมาเหอะกระโปรงน่ารักน่ารัก,รกสไตล์แบบซัมเมอร์ไซส์สาตอนที่เราซื้อันนี้แต่ไม่ได้ลองเพราะว่าตอนแรกตาคิดว่าแบบ ฉันอยู่ไทยฉันสามหกฉันก็ต้องสามหกที่นี่ปะไม่เป็นไรก็หาเข็มกัดแบบติดๆเอานะคะอันนี้น่ารักอันนี้เป็นกระโปรงที่ทําเหมือนแบบคล้ายๆเป็นหนังแต่จริงๆไม่ใช่หนังต่อมาจะเป็นพวกเสื้อยงเสื้อเสื้อก้องเสื้อก้ามอะไรอย่างเงี้ยของไทยหมายตาได้มาค่อนข้างเยอะเลยแต่ว่าจะเป็นพวกแบบเบสิคส่วนใหญ่อันนี้เป็นเสื้อเสื้อก้ามน่ารักน่ารักทุกตัวจะเป็นไซส์ XS หมดเลยนะคะเสื้อก้ามเบสิกเอาไว้ใส่แมชต่างๆง่ายๆกับกางเกงยงกางเกงยีนเสื้อก้ามสีชมพูเบสิกเหมือน ก็น่าจะราคาเท่ากับตัวเมื่อกี้แมอันนี้เป็นเสื้อยืดสีเท่าใส่เดี่ยวสีชมพูแต่ตัวนี้จะตัวสั้นกว่าเมื่อกี้นิดนึงนะคะ <c oughs> ก็จะเป็นสายแบบ นี่ยืดน,นะจ๊ะแล้วก็สีเนื้ออันนี้ตอนแรกก็คิดว่าแบบเหมือนเสื้อซับในปะซึ่งเอามาใส่ปุ๊บไม่เหมือนเสื้อซับในจริงตัวนี้ชอบมากเป็นแบบเสื้อยืดสีดํานะคะแล้วก็มีแบบตรงเป้าอย่างเงี้ยมันจะทําเวลาเราใส่ที่ตรงเป้าไปอย่างเงี้ยมันจะทําให้ตัวผ้ามันเรียบตึงแล้วก็นี่เลยเป็นเสื้อแบบเสื้อหมาชอบมากสไตล์เสื้อหมาอันนี้ก็เป็นตัวที่น่ารักมากชอบมากนะจ๊ะไอสีสันสีจันจดใ๋านะคะนอกจากนั้นก็ ยังมีกุงเกงในน่ารักมากคือไปพามาที่เรา้องซื้อเกงในเพราะว่าโซนแบบเชุดชันในของเขามันใหญ่โตมาหาศาลาน,นงการอะไรเงี้ยแล้วก็เกงในพามาแต่ก็ใช้มาหลายตัวแล้วรู้สึกว่ามันก็คุณภาพแบบกลางๆนะไม่ได้แย่เลยโอเคถือว่าคุ้มราคามากนะคะอันนี้250บาทได้3ตัวมีน้องเจิดดาวนี้จริงอยากได้สีขาวคิมกับสีดําแต่คือมันเป็นแพ็คไอเจิดดาวจะไม่เอาก็ไม่ได้ก็เออเออตอนแรกนึกว่าเป็นบิกินี่เพราะว่าสีแบบน่ารักมากทุกคนอันนี้7ยดูโรก็ 250กว่าบาทแล้วก็ถุงเท้าอีกจำนวนหนึ่ง3ยูโรแค่ร้อยเดียวเองอะ110บาทได้ทั้งหมด เจ็ดคู่ถุงน่องอีกนะคะเผื่อบางทีเวลาเอาไปข้างนอกเราใส่กระโปรงสรั้นหรือเราใส่ไรสอั๊แล้วก็ชิ้นสุดท้ายก็คือได้มาแล้วก็ใส่เลยแกะใส่เลยรองเท้าแบบฟูฟูนุมน่มๆคือมันนุ่มมากแล้วมันเหมือนเดินบนเมฆเลยจําไม่ได้แล้วว,ว่าราคาเท่าไหร่แต่แกะป้ายไปแล้วอะ่ะจริงๆมันมีร้านเยอะมากนะคะที่ตามไม่ได้ถ่ายแล้วแต่ก็เข้าไปดูคือมันสวยมากแบบมันมีเสื้อผ้าแบบที่สวยที่ชอบมากซีแบบ้จัอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็จะราคาค่อนข้างสูงเนาะเพราะว่าค่าของชที่นี่เขาก็แพงแต่ก็เลยไม่ได้ซือ้อไอตารรสึกว่าไอตาพยายามแบบห้หามใจไม่ซื้ออะไรที่มันซี้จ้าบูบูบดีบามากถ้าเกิดใครชอบบล็อกพาช็อปแบบนี้อีกนะคะก็บอกกันได้เลยนะจ๊ะแต่คือต้องบอกกันเลยว่าไอตาเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ซื้อของแพงไม่ได้แบบ ซื้อของแบรนด์เนมอะไรมากมายก็อาจจะคาดห,หวังการซื้อแบรนด์เนมในเมืองนอกหน่อยตามมากไม่ได้นักอาจจะมีแบบหน,าน้าทีหรือแบบเออกระเป๋าดีๆสักใบหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ส่วนมากก็ซื้อเงี้ยทั่วไปอะไรเงี้ยน,นะคะเราหวังว่าเพื่อนๆจะชอบบล็อกวันนี้กันนะจ๊ะพาไปเดินกลับมาลองให้ดูอะไรทั้งหมดเลยนะจ๊ะถ้าเกิดใครอยากดูอีกคอมเมนต์บอกกันได้เลยสำหรับวันนี้ตากันแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอนด้ยนะจ๊ะ The thirsty one. Yeah. For the thirsty one from Thailand. Thirsty <laughs> in one way. <laughs> Baby! Oh my god, I can't believe it. We are in public and this video they are gonna have young people watching this, but yeah, thirsty in two ways. Oops.